สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์ในลักษณะที่มีสปริงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวโจทย์ที่เป็นสปริงเนี่ยเราจะใช้ในการพิจารณาหาแรงภายในสปริงก่อนนะครับ แรงที่เกิดเนื่องจากสปริงก่อนอ่าอย่างเช่นข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้ไม่คิดนะครับไม่คิดน้ำหนักของไอตัวบาร์และก็มีสปริง support อยู่ สอง ตัวคำถามก็คือฮะตอนที่เขาอยู่ใน horizontal เนี่ย นะครับไอไอ load เนี่ย ไอสปริงเนี่ยมันไม่ยืดไม่หดนะครับมันไม่ยืดไม่หดเมื่อเอา load ออก ก็แสดงว่าพอเอา load มากดนะครับมีบางอย่างมากดทับเนี่ยเขาเนี่ยสปริงก็จะเกิดการยืดเกิดขึ้นมา อันดับแรกที่เราพิจารณากันก็คือว่าเขาจะให้ชอบให้เราหาคือ เวลาเอาแรงมากดเนี่ยพอสปริงมันยืดมันหดไม่เท่ากันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดมุมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกที่เราทำครับเราต้องหาแรงเนื่องจากสปริงก่อนโดยอาศัยครับโดยอาศัยสมการสมดุลของเรา หาแรง เอฟ เอ็กซ์ หาแรง F หาแรงที่ เอฟ เอ กับหาแรงที่ เอฟ บี เสร็จปั๊บครับเราจะบอกว่าไอ้ เอฟ เอ นี้มีค่าเท่ากับ K ที่จุด A ครับ K ที่ A คูณอยู่กับ เอ็กซ์ เอ แล้วไอ้ เอฟ บี นี้จะออกมาจาก K ที่จุด B และไปคูณอยู่กับนะครับไปคูณอยู่กับไอ้ตัว เอ็กซ์ บี เอาล่ะครับเอาล่ะครับแล้วก็ไปหา เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ บี ออกมา และค่อยไปดูว่ามุมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นผมก็ขออนุญาตครับเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวแรงตัวนี้ครับแรงเนื่องจากเป็น distribution load ให้ออกมาเป็น point load แบบที่เราคุ้นเคยกัน ก็คือว่ามันจะต้อง ออกแรงเนี่ยจากตำแหน่งวิ่งออกมาหนึ่งส่วนสามจากฐานนะครับ ขนาดของเขาคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกร้อยและก็คูณกับสามระยะห่างครับของเขาก็วิ่งออกมาจากไอตัวฐานหนึ่งส่วนสามมันยาวสามก็แสดงว่าวิ่งเข้ามานั้นหนึ่งเล่นเหลือตัวนี้เพียงแค่สองเมตรนะครับเหลือตัวนี้เพียงแค่สองเมตร เอาล่ะครับผมขออนุญาตใช้เลยละกันนะเขียนเลยละกันนะครับว่าซิกมาโมเมนต์ครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็มีแรงเนื่องจากสปริง A กับแรงเนื่องจากสปริง B มีแรงอะไรบ้างครับที่กระทำ ก็มีแค่สองตัวครับนั่นก็คือ เอฟ บี ครับระยะห่างคูณอยู่กันกับหกทำให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยออกมาเป็นบวก และก็มีแรงครับขึ้นเดทหนึ่งส่วนสอง distribution load ตัวนี้หกร้อยคูณสามคูณระยะห่างคือสองมีค่าเท่ากันกับศูนย์ได้ เอฟ บี ออกมามีค่าเท่ากันกับนะครับสามร้อยนิวตัน เอาละครับทุกท่าน ผมก็เลยไปกันต่อครับผมขออนุญาตใช้เป็นซิกมาโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากับศูนย์บ้างเพราะนะครับเพราะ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 ผมขี้เกียจหาซิกมา F sub y ซิกมา F sub y นะครับ เพราะซิกมา F sub y มีอยู่ สาม แรงนะครับ ใช้ซิกมาโมเมนต์รอบจุด B เนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่ สอง แรง เหลืออะไรบ้าง ก็เหลือเศษหนึ่งส่วนสองฮะคูณ หกร้อย คูณ สาม ระยะห่างจากจุด B ก็กลายเป็นจากนี่ถึงนี่ หนึ่ง จากนี่ถึงนี่ไปอีก สาม ก็เลยกลายเป็น สี่ ทำให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็นบวก และก็เป็นลบกับ เอฟ เอ คูณกันกับ หก มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ คุณหนู เอฟ เอ ออกมามีค่าเท่ากันกับ หกร้อย นิวตัน เอาละครับ ก็แสดงว่าคำถามออกคือเมืองออกมาก็คือมันเป็นแรงดึงหมดเลย แสดงว่าตอนนี้ครับ สปริงเนี่ยถูกยืดออกมา ถูกยืดออกมา แล้วถูกยืดออกมาเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องไปใช้สมการในการพิจารณา สมการตัวแรกที่เราใช้ในการพิจารณาผมขออนุญาตหา เอ็กซ์ เอ ครับ ขออนุญาตหา เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ เอ มันคือ F ที่กระทำอยู่ในแกน A ส่วนด้วย เค เอ F ที่กระทำก็คือครับ หกร้อย ครับ อย่าลืมนะครับ ค่า K stiffness ของสปริงให้มาเป็น หนึ่ง กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ ต้องเปลี่ยนออกไปนะครับ ให้หน่วยมันเหมือนกัน ก็เป็นหน่วยนิวตันก็กลายเป็น หนึ่งพัน ดังนั้นไอ้ตัว เอ็กซ์ เอ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตรครับ ศูนย์จุดหก เมตร ไอ้ตัว เอ็กซ์ บี มีค่าเท่ากันกับครับ เอฟ บี ส่วนด้วย เค บี เอฟ บี ก็คือครับตัว สามร้อย ครับ ส่วนด้วย หนึ่งพันห้าร้อย เปลี่ยนจากกิโลนิวตันให้กลายมาเป็นนิวตัน จะได้มาครับว่าเป็นตัว เอ็กซ์ บี นั้น เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ บี ครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร ทุกท่านครับ เมื่อเราได้ออกมาลักษณะอย่างนี้แล้ว สิ่งที่เราทำก็คือว่าโจทย์ต้องการหาไอ้ตัวมุมครับ ตัวมุมที่เกิดขึ้นว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อใช้แรงอัพโหลดเข้าไป โหลดเข้าไปนะครับ โหลดเข้าไปในตัวนี้ เราจะพ้นผลปรากฏว่ามันจะถูกนะครับ ดึงออกมาครับผม ไอ้ตัวสปริงเนี่ยมันยืดไม่เท่ากัน ไอ้ตัว เอ็กซ์ บี เนี่ยมันยืดออกมาจากแนว horizontal อันนี้ผมเขียนใหญ่เฉยๆนะครับ ให้เราเห็นกันชัดๆ จากปกติคานมันอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัว เอ็กซ์ บี นะครับ ส่วนนี้คือตัว เอ็กซ์ เอ นะครับ และนี่คือความยาวคานคือ หก ระยะยืดของเขานั้นช่างแตกต่างกัน มันเลยก่อให้เกิดมุมเล็กๆ มุมหนึ่งครับ มุมเล็กๆ มุมหนึ่ง เจ็บนิดๆครับ เจ็บนิดๆ มีมุมเล็กๆ มุมหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ เรียกมุมตัวนี้ว่ามุมเซตา ดังนั้นมุมเซตาตัวนี้หาได้อย่างไร หาได้ง่ายมากครับ เราก็บอกว่าไอ้เซตาตัวนี้ก็คงหาได้จากความรู้ความสามารถของเรานะครับที่สะสมมา เราได้ออกมาว่าไอ้เซตาตัวนี้ก็คือข้ามชิดครับ ข้ามชิดก็กลายเป็น arc tan ไอ้ arc sin ครับ ข้ามชิด ข้ามนะครับ ด้านข้ามคือตัวนี้ครับ คือตัวนี้นะครับ มันก็คือระยะระหว่างนะครับ x A ลบ เอ็กซ์ บี เป็นระยะระหว่าง เอ็กซ์ เอ ลบ เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ บี เป็น ศูนย์จุดสอง เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดหก ลบออกมาเลยได้ออกมาเพียง ศูนย์จุดสี่ ส่วนนะครับ ข้ามด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ หก ดังนั้นมุมเซตาออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับครับ เซตาออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ สามจุดแปดสอง องศาครับทุกท่านครับ ก็สบายสบายครับ สบายสบายได้ออกมาประมาณนี้ครับทุกท่านครับได้ออกมาประมาณนี้ ก็เวลาจะจดสปริงนะครับเราก็ apply สมการที่เป็นสมการสมดุลก่อนในด้านนู้นนะครับด้านนู้นนะครับและก็เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยไอ้สปริงเนี่ยมันยืดหดนะครับก็ใช้ในสมการรูปแบบสมการไอ้ตัวซิกมาไอ้ตัว F นะครับมีค่าเท่ากับ เค เอ็กซ์ ตัวนี้ก็พอจำได้เนาะ stiffness ของสปริงคูณกับระยะยืดหรือระยะหดของเขา และก็เอามาใช้ในการหามุม เดี๋ยวเพื่อความคุ้นเคยนะครับเราไปดูอีกสักสองข้อนะครับไปดูอีกสองข้อ step การทำก็จะเหมือนเดิมครับเราก็จะอาศัยสมการตัวนี้ก่อนที่เราคุ้นเคยก็คือสมการสมดุลหาแรงนะครับที่กระทำในสปริงแต่ละตัวแล้วค่อยเอามาเช็คระยะยืดนะครับของสปริงว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่การที่มันเป็นแรง tension นี้ว่าสปริงมันยืดอยู่นะครับสปริงมันยืดอยู่พอมันยืดมันก็ต้องการกลับเข้าที่เดิมนะครับมันก็เลยมีแรงดึงกลับนะครับเป็นแรง reaction force ที่เกิดขึ้นจากสปริงในลักษณะแบบนี้นะน่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างเสร็จปั๊บอันนี้ก็รูปอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวไปใช้ต่อเนาะการยืดการหดเนี่ยนะครับของตัวสปริงเนี่ยเราก็ใช้ในการหามุมก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว ไม่ต้องอารัมภบทมากนะครับเดี๋ยวไปดูโจทย์สักสองข้อเพื่อความเข้าใจครับสวัสดีครับ